จากข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบมีผู้พิการประมาณ สอง ล้านราย พิการขาขาดประมาณ ห้าหมื่น ราย มีผู้ที่ถูกตัดขาเพิ่มขึ้นประมาณปีละ สามพันห้าร้อย ราย ภาควิชาเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ผลิตคิดค้นขาเทียม เพื่อเติมเต็มในการใช้ชีวิตของผู้พิการ
สังคมไทยเราเริ่มเป็นสังคมของผู้สูงอายุมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้ ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมต่างๆมากขึ้นเป็นลำดับตลอดจนผู้พิการที่มีอยู่ในบ้านเราก็จะมีจำนวนมากอย่างเช่นคนผู้พิการขาขาดเนี่ยฮะจะมีถึงประมาณ สามหมื่น รายในบ้านเรานะครับก็เลยสนใจที่จะเริ่มทำงานในด้านด้านนี้มาเรื่อยๆปัจจุบันเราทำงานด้านนี้มาแล้วประมาณสิบปีนะครับงานวิจัยที่เราสนใจเนี่ยก็จะมีอยู่สองเรื่องหลักๆคือด้านที่หนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับด้านผู้สูงอายุนะครับกับอีกด้านหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับด้านผู้พิการโดยผู้สูงอายุเนี่ยเราจะพัฒนาพวกข้อเทียมต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อสะโพกข้อเข่านะฮะแล้วก็ส่วนผู้พิการเนี่ยจะสนใจพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของขาเทียม ในสิบปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาข้อ ข้อเข่าของขาเทียมอยู่ประมาณสัก สี่ห้า ปีจนสามารถเอาไปใช้งานจริงได้ คราวนี้ปัจจุบัน ข้อเข่าแล้วก็เท้าเทียมนี้เราพัฒนาจนใกล้เคียงความเป็นจริงหมายถึงว่าจะสามารถไปใช้ได้จริงแล้วเราผ่านการทดสอบตามมาตรฐานสากลอย่างเช่น ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์สามสองแปด แล้วเราก็ ทำออกสู่สังคมคือเอาไปใช้งานส่งไปให้ที่โรงพยาบาลทหารบรรศึกเนี่ยประมาณร้อยชุดแล้วแล้วก็โรงเรียนกายอุปกรณ์สิรินธรศิริราชพยาบาล นะครับก็จะเป็นงานที่เราทำพัฒนาวิจัยนวัตกรรมมุ่งเน้นไปสู่การนำไปใช้งานได้จริง
และนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างงานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ได้รับใช้ประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นสุขต่อไป